สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ ประกอบชุดฝึกอบรมครูและศึกษานิเทศเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์พกพาหรือแท็บเล็ตเพื่อการศึกษา รายการนี้เป็นรายการของหน่วยที่ 1 รายการที่ 2 เรื่อง คุณธรรมและจริยธรรมนักการศึกษา กระผมศาสตราจารย์ดร.ชยงพรหมวงศ์นะครับ ประเด็นที่เราจะพูดถึงกัน ในรายการนี้ มี 3 ประเด็น เราจะพูดถึงความหมายความแตกต่างของคำว่าคุณธรรมและจริยธรรม ประเด็นที่ 2 เป็นเรื่องคุณธรรม 10 ประการ ในการใช้คอมพิวเตอร์พกพา และประเด็นที่ 3 ก็เป็นจริยธรรม 6 ประการในการใช้คอมพิวเตอร์พกพานะครับ ประเด็นแรกเราไปพูดถึงความหมายของคำว่าคุณธรรมและจริยธรรมสำหรับนักการศึกษาซะก่อนนะครับ เราให้ความสำคัญเรื่องคุณธรรมและจริยธรรมเพราะว่าการใช้คอมพิวเตอร์พกพา ผู้ใช้ จะต้องมีคุณธรรมและจริยธรรมกำกับ เพื่อให้การใช้ ดำเนินไปอย่างมีประสิทธิภาพ ปราศจากอิทธิพลความโลภ ความโกรธหลง ที่จะทำให้การใช้คอมพิวเตอร์พกพาไม่เป็นไปในทิศทางที่ถูกที่ควรนะครับ คำว่าคุณธรรม ซึ่งตรงภาษาอังกฤษว่า moral หรือ morality ก็คือคุณงามความดีที่ได้ประพฤติดีประพฤติชอบ ตามค่านิยมที่พึงประสงค์ การปลูกฝัง คุณธรรมเป็นสิ่งที่บิดามารดาครูบาอาจารย์ต้องดำเนินการมาตั้งแต่เด็ก อย่างเล็กอยู่นะครับ โดยปกติแล้วคุณธรรม เราก็มักจะมีแหล่งอ้างอิง ในที่นี้เราจะอ้างอิงคุณธรรมตามพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับซึ่งทรงตรัสว่าเมื่อกล่าวถึงคุณธรรม โดยทั่วไปจะระบุ ชื่อคุณธรรมว่า ความละอายแก่ใจความเมตตากรุณา ความหวังดีความซื่อสัตย์สุจริต ความเห็นอกเห็นใจความจริงใจความยุติธรรมความเที่ยงตรง และความเสียสละ ความสามัคคี ความอดทนอดกลั้น ความขยันการให้อภัยความเกรงใจและอื่นๆ การฝึกฝนและปฏิบัติตนให้มีคุณธรรม ไม่อาจ ไม่ จำเป็นต้องพะวงในเรื่องการเรียกชื่อคุณธรรม เพราะเป็นสิ่งที่ดี ที่ทุกคนสามารถยึดถือปฏิบัติได้ โดยไม่ต้องคำนึง ว่าเป็นของลัทธิใด หรือ การฝึกฝนคุณธรรม จะฝึกตามความต้องการ และสภาพแวดล้อมนะครับ นี่ก็เป็นพระราชดำรัสของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งพระองค์ทรง พระราชทานคุณธรรม สำหรับประชาชน 4 ประการ ซึ่งขออนุญาตอัญเชิญ มานะครับ คุณธรรมสำหรับประชาชนพระราชทานไว้เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของชาติบ้านเมือง ตามพระบรมราโชวาท ของ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ประการแรกก็คือการรักษาความสัตย์ ความจริงใจต่อตัวเอง ที่จะประพฤติปฏิบัติแต่สิ่งที่เป็นประโยชน์และเป็นธรรม ประการที่สองการรู้จักข่มใจตนเอง ฝึกใจตนเองให้ประพฤติปฏิบัติอยู่ในความสัตย์ความดีนั้น ประการที่3ความอดทนอดกลั้นและอด ออมที่จะไม่ประพฤติ ล่วงความสัตย์สุจริตไม่ว่าจะด้วยประการใด ประการที่4การรู้จักละวางความชั่ว ความทุจริต และรู้จัก สละประโยชน์ส่วนน้อยของตนเพื่อประโยชน์ส่วนใหญ่ของบ้านเมือง เป็นพระราชดำรัสซึ่งทรงพระราชทานไว้เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของบ้านเมืองนะครับ ที่เรามาดูว่า ถ้าเราจะนำเอาคอมพิวเตอร์พกพามาใช้ จำเป็นจะต้องมีคุณธรรม อย่างไรบ้างนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์พกพาเพื่อการศึกษานั้น เราก็ควรจะอัญเชิญหลักคุณธรรมที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานไว้ ข้างต้น มาประยุกต์ใช้เป็นแนวทางในการปฏิบัติ เพื่อนำไปสู่การประพฤติปฏิบัติที่ดีงาม เหมาะสมกับบริบทในสังคมไทยและชุมชนของนักเรียน โดยได้ประมวลคุณธรรม 10 ประการนะครับ ประการแรกก็คือมีความคิดสร้างสรรค์นะครับ คือมี creativity โดยที่ผู้ใช้ คอมพิวเตอร์พกพาเป็นเครื่องมือและ เป็นเวทีในการเสาะหาความรู้ การทดลองสิ่งแปลกใหม่ และแสดงออกซึ่งจินตนาการ เพราะฉะนั้นถ้าเผื่อเรามีความคิดสร้างสรรค์เป็นคุณธรรม คือสภาวะที่เป็นประโยชน์แล้ว ก็ถือว่าเรามีคุณธรรมเป็นอันดับที่1นะครับ อันดับที่2หรือประการที่2ก็คือจะต้องมีความสัตย์ มี honesty ด้วยการไม่นำคอมพิวเตอร์ของเรา ที่เราได้รับ แจกหรือซื้อหามาไปใช้ในทางที่ไม่ดี คือไปใช้ในการโกหกหลอกลวงเพื่อประโยชน์ของตนเองและพวกพ้อง จนสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองและผู้อื่น นะครับ คุณธรรมประการที่3ก็คือมีความรอบคอบ ซึ่งภาษาอังกฤษใช้คำว่า mindful ในการใช้คอมพิวเตอร์พกพา ไม่นำไปเพื่อสนองราคะและตัณหา เช่นโหลดภาพหรือภาพพทัศน์ ภาพทัศน์นี้เป็นศัพท์คำว่าวิดีโอหรือวิดีทัศน์นะอันเดียวกันนะครับ ที่ยั่วยุกามารมณ์ หรือทำจิตใจให้มัวหมอง หรือไป โหลดเอาภาพที่แสดงความชั่ว ในการที่จะไปลักไปขโมย อย่างนี้ถือว่าเราตั้งใจไว้ไม่รอบคอบนะครับ ประการที่ 4 คุณธรรมข้อที่ 4 คือต้องมีความกล้าหาญนะครับ มี courageous ก็คือเป็นผู้ที่มีความกล้าลอง กล้าทำในสิ่ง ที่ จะใช้ประโยชน์คอมพิวเตอร์พกพา นะครับ ในการเพิ่มพูนความรู้และประสบการณ์ให้แก่ตนเองและผู้อื่น คือไม่ต้องไปกลัวว่า คอมพิวเตอร์นี้มันจะเสียหายมันจะพัง หรือไม่กลัวว่าไฟจะดูดอะไรพวกนี้นะครับ ประการที่ 5 ครับ คุณธรรมประการที่ 5 ก็คือรู้จักประมาณตน คือรู้สึกพึงพอใจ contentment หมายความมีความพึงพอใจในความสามารถของตนในการใช้คอมพิวเตอร์พกพา เมื่อหาได้และมีไว้เป็นเจ้าของก็ใช้ประโยชน์ให้เต็มที่นะครับ ไม่ฟุ้งเฟ้อหรือซื้อหาคอมพิวเตอร์พกพาที่มีราคาแพงเกินกว่าประโยชน์ที่ตนจะใช้ได้หรือได้ใช้ คุณธรรมข้อนี้เราคงจะพบแล้วครับ บางทีเราไปซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์ที่ราคาสูงมาก เพราะมีการโฆษณาว่าสามารถทำอย่างนั้นได้ทำอย่างนี้ได้ แต่พอซื้อมาใช้มาจริงๆ ก็เพียงแค่พิมพ์งานทำ PowerPoint หรือเข้าเน็ต ส่วนที่เหลือที่น่าจะทำได้ เช่นการสร้างภาพ เขียนภาพรูปภาพเราไม่ได้ใช้ก็แสดงว่าเราก็เสียเงินเปล่าๆ อย่างผมเองผมก็ตั้งใจว่าถ้าซื้อเครื่องคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแต่ละตัวก็กะจะใช้ 5 ปีแล้วครับ แต่ทุกวันนี้ ก็อาจจะจำนวนปีลดลง เพราะว่า ราคามันถูกลงตามลำดับนะครับ นี่ก็คือการประมาณตน คุณธรรมข้อที่ 6 ความอดทนอดกลั้น adversity ตัวนี้คือมีความอดทนต่อสิ่งยั่วยวน ไม่ตามใจตนเองในการใช้คอมพิวเตอร์พกพา ไม่เป็นทาสของความโลภโกรธหลง เมื่อใช้คอมพิวเตอร์พกพาไม่ได้ดั่งใจตน หรือทันใจตนเองบางทีก็ ใช้โทสะ ทำร้ายทำลายให้มันเสียหายนะครับ ประการที่ 7 ก็คือมีความกตัญญู คือ gratefulness นี่ก็คือต้องมีความกตัญญู ต่อผู้จัดซื้อจัดหาคอมพิวเตอร์พกพามาให้เรา ซึ่งในที่นี้ต้องขอบคุณรัฐบาลนะครับ ที่มีนโยบาย ในการที่จะซื้อคอมพิวเตอร์แจกนักเรียนชั้นประถมปีที่ 1 ในปี 2555 นี้ก็จำนวนประมาณ 60,000 คนเนี่ยก็ต้องถือว่าเราขอบคุณก็มีความกตัญญู แต่ถ้าเผื่อ เราจะกตเวทิคุณก็คือตอบแทนบุญคุณก็คือใช้เป็นประโยชน์นะครับ ใช้เป็นแหล่งความรู้เป็นแหล่งปฏิบัติการและเป็นเวทีสร้างสรรค์ผลงาน และเราจะต้องดูแลรักษา ไม่ทิ้งทิ้งขว้างๆปล่อยให้สกปรกหรือเปรอะเปื้อนจนเสียหายหรือสูญหาย บางทีนะ อาจจะเป็นพวกเราส่วนใหญ่ก็คือพอได้อะไรฟรีๆแล้วมีความรู้สึกมันไม่มีค่า ได้มาแล้วก็ทิ้งทิ้งขว้างๆ อันนี้ก็อยู่ในคุณธรรมข้อนี้คือต้องมีความกตัญญูไม่เฉพาะคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตนะครับ อย่างอื่นเหมือนกันที่เรามีคำว่ากตัญญูนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องกตัญญูต่อสิ่งมีชีวิตนะครับ แต่สิ่งของที่เราใช้เราก็ต้องดูแลเขาก็ถือว่า เป็นการแสดงความกตัญญูเช่นเดียวกัน คุณธรรมประการที่ 8 ก็คือ การุณผู้อื่นนะครับมีความเมตตาเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้ใช้บ้างเรามีคอมพิวเตอร์แล้วบางทีเราก็วางไว้เฉยๆเพื่อนอยากจะขอใช้ นะครับหรือญาติมิตรอยากจะขอใช้ เราก็ไม่หวงไม่ห่วงเต็มใจแบ่งปันเพื่อให้ผู้อื่นได้รับความรู้เช่นเดียวกับตนนะครับอย่างนี้ก็เป็นคุณธรรมข้อที่ว่าด้วยมีความการุณต่อผู้อื่นนะครับ ประการที่9ครับก็คือตื่นตัวอยู่เสมอ alert เมื่อใช้คอมพิวเตอร์พกพา นะครับเราก็ควรศึกษาคุณสมบัติและวิธีการใช้ให้เต็มที่นะครับ เปิดหูเปิดตารับ เปิดหูเปิดตาเปิดใจนะครับรับรู้พัฒนาการและการเปลี่ยนแปลง ด้านเทคโนโลยีที่เกิดขึ้นนะครับอยู่ตลอดเวลา เนื่องจากในขณะนี้ต้องยอมรับว่าคอมพิวเตอร์นี้เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อซื้อมาแล้วก็ให้เวลาตัวเองสักนิดหนึ่งศึกษาคู่มือ ลองผิดลองถูกนะครับ ไม่มีคุณธรรมข้อใดที่จะช่วยทำให้เราเป็นคอมพิวเตอร์เร็วเท่าทดลองทำ นะคุณธรรมข้อสุดท้ายก็คือ ค้นให้เจอแหล่งความรู้ในข้อนี้ ก็คือเราจะต้องใช้คอมพิวเตอร์พกพาของเรานี้สำหรับการค้นคว้าแหล่งข้อมูลต่างๆใช้ในการแสวงหาความรู้อยู่เป็นเน็ต ให้เป็น โคมไฟส่องความมืดเพื่อให้เรามี ความรู้รอบและรอบรู้ก้าวทันต่อเหตุการณ์นี่ก็เป็นคุณธรรม10 ประการที่เราประมวลมาสำหรับ ครูศึกษานิเทศแล้วจะให้ไปถ่ายทอดต่อนักเรียนของเรา10 ข้อนะครับ เมื่อเราทราบถึงคุณธรรมแล้วก็มีคนสงสัยว่ามันต่างกันกับจริยธรรมอย่างไร คุณธรรมนี้เป็นสภาวะ ของความดีงาม คุณะตัวนี้แปลว่าประโยชน์นะครับเพราะฉะนั้น ประโยชน์ก็จึงแปลว่าความดี ทำประโยชน์ก็แปลว่าทำบุญแปลว่าทำความดี คุณะ แปลว่าประโยชน์ธรรมะแปลว่าสภาวะสภาวะที่เป็นประโยชน์ก็คือสภาวะที่เป็นความดีเพราะฉะนั้นศีลห้านี้เป็นคุณธรรม แต่จริยธรรม หมายถึงแนวทางการประพฤติปฏิบัติ นะครับสู่สังคมเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุขตามเงื่อนไขของคุณธรรม เพื่อแน่ใจว่ามีคุณธรรมแล้วต้องมีจริยธรรมด้วยตัวอย่างที่ชัดเจนบางทีศีลห้าเราครบ เราไม่โกหกเราไม่เบียดเบียนใครแต่เราปล่อยให้เด็กคนหนึ่งกำลังจมน้ำตายไป ถ้าเป็นในต่างประเทศ ใครก็แล้วแต่เห็นคนกำลังเดือดร้อนแล้วเราปล่อยเขาเสียชีวิตนี้เราโดนข้อหา ฆาตกรรมด้วยนะครับ แต่ในบ้านเรา เป็นอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ จะพบอยู่บ่อยๆที่เห็นเด็กผู้หญิงกำลังถูกพวกจิ๊กโก๋พวกนักเลง กระชากสร้อยคอเราก็ทำเฉยไม่สนใจอย่างนี้เรียกว่าเราอาจจะมีคุณธรรม แต่ไม่มีจริยธรรม เห็นคนโกงชาติโกงแผ่นดิน เห็นคนคอร์รัปชัน เราก็บอกไม่เป็นไร ธุระไม่ใช่หรือไม่ฉะนั้น โกงหน่อยไม่เป็นไรอย่างนี้เรียกว่าไม่มีจริยธรรมเพราะฉะนั้นเราจึงให้ความสำคัญ เรื่อง จริยธรรมหรือ ethics มากในการใช้คอมพิวเตอร์พกพานะครับ ศาสตราจารย์สุมนอมรวิวัฒน์ซึ่งเป็น ครูคืออาจารย์ที่พวกเราเคารพในวงการศึกษาศาสตร์ ท่านได้สรุปความหมายของจริยธรรมว่า จริยธรรม คือแบบแผนของความประพฤติ ที่ยึดหลักการของศีลธรรม ลักษณะที่แตกต่างระหว่างศีลธรรมและจริยธรรมก็คือ ศีลธรรมเป็นหลักการของคุณงามความดีที่มนุษย์ยึดถือปฏิบัติ อิงศาสนาและมีหลักเป็นสากล ส่วนจริยธรรมนั้นแม้จะมีความหมายบางส่วนคล้ายกับ ศีลธรรมแต่มัก เป็น คำที่ใช้ในสาขาวิชาพฤติกรรมศาสตร์เน้น ลักษณะของความประพฤติที่สังคมนิยม ชมชอบนะครับว่าถูกต้องเหมาะสมอันนี้ก็เป็นผลงานท่านเขียนไว้เมื่อปี 2530 นะครับ เรามาดูว่า ถ้าเผื่อเราจะนำเอาจริยธรรมมาใช้ในคอมพิวเตอร์จะมีอะไรบ้างเราประมวลได้ 6 ประการนะครับประการแรก ที่ถือว่าเป็นแนวทางการปฏิบัติ ในเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์พกพาก็คือ มีความรับผิดชอบในการใช้คอมพิวเตอร์พกพา ไม่นำไปใช้ในทางที่ผิดนะครับเช่น ไม่นำไปใช้ในการหลอกลวงโฆษณาชวนเชื่อ ยั่วยุกามารมณ์นะครับ จริยธรรมข้อที่2ในการใช้คอมพิวเตอร์พกพาก็คือ รักษาความถูกต้องในการเสนอเนื้อหาสาระ บนคอมพิวเตอร์พกพาและการใช้เนื้อหาสาระของผู้อื่น ก็ไม่ นำมาเป็นของตนเองแต่ต้องมีการอ้างอิงอย่างเหมาะสมนะครับ จริยธรรมประการที่3ก็คือมีมารยาทนะครับ มีมารยาทไม่นำคอมพิวเตอร์พกพาไปใช้เปิดเผยความลับของผู้อื่น เพื่อประจานหรือทำอนาจารอันนี้เราคงได้ข่าวคราว อยู่เรื่อยๆนะครับบางทีไปทำกิจบางอย่างแล้วก็เอาคอมพิวเตอร์ไปถ่ายไว้แล้วก็มา แบล็กเมลหรือมาเรียก เงินเรียกทองจากเขาอย่างนี้ถือว่าขาดจริยธรรมนะครับ ประการที่4ก็คือ การเข้าถึงแหล่งข้อมูล หรือเลือกแหล่งข้อมูลอย่างถูกต้องไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ หรือใช้ข้อมูลข่าวสารของผู้อื่นโดยไม่รับอนุญาตนี่ก็ถือเป็นจริยธรรม ข้อที่4จริยธรรมข้อที่5นะครับ รักษากฎหมาย ไม่นำเอาคอมพิวเตอร์พกพาไปใช้ในทางที่ผิดกฎหมาย ผิดกฎระเบียบผิดค่านิยมและขนบธรรมเนียมประเพณีของสังคม ข้อนี้เราก็พบว่าเราจะพบอยู่บ่อยๆว่า พอมีคอมพิวเตอร์พกพาโดยเฉพาะ คอมพิวเตอร์พกพาขนาดเล็กๆเช่นมือถือนะครับ แท็บเล็ตก็เป็นคอมพิวเตอร์พกพาประเภทหนึ่งซึ่งมีลักษณะแบนที่ผมเรียก ที่เล่นที่จริงว่าคอมพิวเตอร์แผ่นเนี่ยนะครับ ส่วนมาก มันเอาไปไหนมันหลบมันซ่อนได้ง่ายเนี่ย เราก็มีแนวโน้มที่จะไปถ่ายทำอะไรต่างๆเก็บมาใช้ ประโยชน์ แต่เป็นโทษของคนอื่น แล้วก็ผิดกฎหมายด้วยนะครับ คุณธรรมจริยธรรมข้อที่6สอดส่องดูแลการใช้คอมพิวเตอร์พกพา ของตนเองและผู้อื่นไม่ให้ผิดคุณธรรมจริยธรรม อันนี้ก็ อาจจะเกี่ยวเนื่องกับข้อที่ได้กล่าวมาแล้วนะครับทั้ง6ประการนี้นะครับก็เป็น หลัก ที่เราน่าจะนำมาใช้ ในการใช้คอมพิวเตอร์พกพา คือผู้ใช้ต้องมีคุณธรรมประจำใจอันแรกก่อน10ประการที่ได้กล่าวข้างต้น แล้วก็ประพฤติปฏิบัติตามจริยธรรมที่ดีงาม เพื่อประกันความสำเร็จของการใช้คอมพิวเตอร์พกพา เพื่อพัฒนาทรัพยากรมนุษย์คือทำคนให้เป็นคน แต่ทำคนให้เป็นมนุษย์นะครับสามารถนำพาประเทศชาติไปสู่ความสำเร็จได้นะครับ ทีนี้เมื่อได้รับฟังแนวคิดเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมแล้วนะครับ ก็เป็นหน้าที่ของท่านสมาชิกแล้วครับที่จะต้อง ให้ข้อมูลเพิ่มเติม จากที่ผมได้ให้ข้อคิด จากผู้รู้ ที่ได้เขียนไว้ให้พวกเราได้อ่าน ก็เลยจะให้พวกเรานี้ทำกิจกรรมกลุ่มจิ๋ว กิจกรรมกลุ่มจิ๋วนี้ฝรั่งเรียกว่า Burst Group นะครับหมายถึงกลุ่มขนาดเล็กมาก ก็คือกลุ่มที่ใช้คนที่นั่งอยู่ด้วยกัน 2 หรือ 3 คนนะ ถ้าตามความหมายจริงๆ Burst Group Burst แปลว่าเสียงหึง Burst Group ก็คือกลุ่มที่เมื่อขยับเข้าหากันจะพูดคุยจะเกิดเสียงหึงขึ้น เราเรียกง่ายๆว่ากลุ่มสุมหัว แต่พอเรียกว่ากลุ่มสุมหัวไม่สุภาพ ก็เลยเรียกว่ากลุ่มจิ๋วแทน ให้สมาชิกนะครับที่นั่งติดกันอยู่ 2 หรือ 3 คน อภิปรายในประเด็นต่อไปนี้นะครับ เมื่ออภิปรายเสร็จเรียบร้อยแล้ว วิทยากรประจำกลุ่ม ที่ดูแลท่านอยู่ก็จะให้ท่านขึ้นมารายงานนะครับ มี 2 ประการ ประการแรกก็คือ คุณธรรมกับจริยธรรมต่างกันอย่างไร จากที่ได้ฟังที่ผมได้บรรยายไปแล้วท่านเห็นด้วยหรือไม่ ท่านก็จะได้แสดงความคิดเห็น ประการที่ 2 ก็คือขอให้ กำหนดแบบจำลองจริยธรรม ที่เป็น Tablet Use Ethical Model คำว่าแบบจำลองหรือโมเดลนี่ก็คือท่านก็ต้องกำหนดว่า ถ้าจะใช้ คอมพิวเตอร์พกพาอย่างดีมีจริยธรรมนี้มันควรจะต้องประกอบด้วยอะไรบ้างอย่างที่เราเสนอไปเมื่อสักครู่นี้ก็มี 6 ข้อ แต่ของท่านอาจจะมี 5 หรือมี 8 ก็ได้ นะครับ แล้วเราก็จะนำเสนอกัน เพราะฉะนั้นขั้นตอนที่ 2 อาจจะใช้เวลามากนิดหนึ่ง ลองช่วยกันคิดช่วยกันประมวล ว่าถ้าเผื่อจะใช้คอมพิวเตอร์พกพาแล้วท่าน คิดว่าน่าจะมีหลักปฏิบัตินะครับ จริงๆ แล้วจริยธรรมแปลว่าหลักปฏิบัติที่ดีเนี่ย อะไรบ้างนะครับ โดยให้แต่ละกลุ่มลองคิด แบบจำลองหรือโมเดลจริยธรรม มา 1 แบบจำลองนะครับ ก็ขอให้พวกเราโชคดี แล้วคิดว่าหลังจาก เข้าร่วมกิจกรรม ในเรื่องที่เกี่ยวกับ คุณธรรมจริยธรรมแล้ว คงจะได้ประมวล ไปถ่ายทอดต่อให้แก่เพื่อนศึกษานิเทศ ครู และ นักเรียนของเรา เพื่อจะได้ใช้ประโยชน์ คอมพิวเตอร์พกพาและแท็บเล็ตได้อย่างมีประสิทธิภาพ ก็ขอจบการนำเสนอข้อมูลเรื่อง คุณธรรมและจริยธรรมการใช้คอมพิวเตอร์พกพาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
จะมีชีวิตทำสิ่งสร้างสรรค์ก้าวตามให้ทันโลกที่เปลี่ยนไป มีไมตรีจิตที่มุ่งหมายจะเป็นมิตรแท้พึ่งได้ของทุกคน จะค้นหาในสิ่งที่ฝันศรัทธามุ่งมั่นขยันและอดทน คุณธรรมหลักการเหตุผล ประกาศตัวตนที่ฉันภาคภูมิใจ